ครับ สวัสดีอาจารย์ทุกท่านนะครับผม อาทิตย์นี้วันหยุด ก็มีโอกาสได้แวะมา ที่ บ้านราชบุรีจอมบึงครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตเรื่องกรงชำนกหรือว่ากรงแอบ ถ้าอีสานก็แอบนก ฝึกหัดนกนะ อันนี้ผมก็ได้ลง ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ดูครับ อันนี้ก็จะทำลวด กันหมา ไม่ให้มันเข้ามาครับ เพราะว่าที่บ้านเลี้ยงหมานะครับ มันก็จะเปิดประตูครับ มาครับฝั่งนี้ก็จะเหลือ เหลือหนึ่งช่องสองช่องสามช่องสี่ช่อง ห้าช่องหกช่องเจ็ดช่องครับ ฝั่งนี้เหลือเจ็ดช่อง แปดช่องนะครับผม เดี๋ยวนี้ครับ นี่ก็ อัปเดตตัวนี้ เฉลยตัวนี้เป็น เฉลยที่ได้วันนี้นะครับ วันอาทิตย์ที่ วันอาทิตย์วัน วันอาทิตย์ที่วันอาทิตย์ที่เท่าไหร่วันนี้น้องอาม
ถามแม่ ถามแม่
นี่ครับนี่คือเฉลย ที่ได้วันนี้นะครับ ตัวนี้สวยครับ มี ครับตัวนี้มีหมกซับด้วยเฉลยตัวใหม่ ของเจ้าบิ๊กป้อมนะครับ ตัวนี้ นี่ครับผมผมก็จะทำอย่างนี้ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ นี่ นี่นะครับ นี่ครับ นี่ครับเฉลยพวกนี้เป็นนกคัด ที่ผม คัดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะเห็นว่ามันมันก็จะเหลืออยู่หลายช่องนะครับ ส่วนคนที่ดูแล คนที่ดูแลมีใครบ้าง
น้องอาม
กับน้องเอิญ
น้อง
สวัสดีสวัสดี เอฟ ซี หรือยังครับ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
โอเคครับคนที่จะดูแลก็คือเด็กสองคนนี้นะครับ
ครับ
จะให้ดูแล ตัวนี้ท่าทางจะมี ตัวนี้ถ้าผมจำไม่ผิดจะเป็นหลิวตันนะครับ เดี๋ยวที่ผมจะมาติด ก็จะมี ชื่อ ชื่อชื่อนกที่จับได้ แล้วก็จะมี อี พี ที่ผมลงไปนะครับ แล้วก็จะบอกคุณลักษณะของแต่ละตัวที่ผมคัดมานะครับผม เดี๋ยวติดตาม ที่ อัปเดตครั้งหน้านะครับว่าจะเป็นยังไง เฉลยจะเพิ่มขึ้นไหม อันนี้ก็จะเป็นนกด่านทับตะโกทุกตัวเลยนะครับที่ผมคัดมาไว้ เขาจะมีหลิวตันมีหนึ่งกุ๊กเสียงใหญ่ มี อะไรพวกนี้ ที่ผมจะคัดทิ้งไว้นะครับ เดี๋ยวยังไงติดตาม อี พี หน้าครับผม อี พี นี้ก็อัปเดตแค่นี้ก่อน เดี๋ยว อี พี หน้าค่อยมาดูว่ามันจะเป็นยังไง อี พี นี้พวกเราสามคนพร้อมกับแอดมินขอลาอาจารย์ทุกท่านและ เอฟ ซี ทุกคนนะครับผม สวัสดีครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วย